เข้ามาในอาคารสีเหลืองแล้วเนาะพิพิธภัณฑ์ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าเราต้องลงทะเบียนที่ตึกนั้นก่อนนะคะ ตึกข้างๆ ลงทะเบียนแล้วจะได้บัตรนี้มา
อือฮึ
อ่าแล้วก็จะสามารถเข้ามาได้เลยไม่เสียตังค์
ใช่
มาเที่ยวเมืองอุดรนะคะ มาน้องฟามาไหว้เจ้าเมือง ถ่ายรูปสมัยก่อนเท่อะ
อืม
เฮ้ยอะ
ไม่ใช่
อุ้ย น้องฟายืนตรงคนถ่าย นี่แม่เมย์มานั่งข้างหน้านะ ดูดิแม่เมย์ก็จะอยู่ข้างใน โอ้
สวยมาก
ชอบอันไหน?